หนูใส่แมสกันด้วยนะลูก ใส่แมสกันด้วยลูก ใส่แมสทุกคนเลย
ว่าไปโลงเลยอ่ะ ได้ ได้มีลูกกี่คน
ที่อยู่ประจำเลยอะสี่สี่คนนะคะแล้วก็มีไปไปมาๆทั้งหมดอะเจ็ดคน
เออ เจ็ดคนแล้ว
ค่ะ
แล้วแล้ว ยายเขามีลูกลูกอยู่
ก็ลูกเขาก็ทำงานแบบมามั่งไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยจะมีที่อยู่ประจำก็มีจะมีเด็กเล็กคนนึงแล้วก็มีตายายแล้วก็มีหลานอีกหนึ่งคนที่
อ๋อ เหรอตายาย
ลูกเขาทั้งหมด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เน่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 ว่าเน่เน่ว่าว่า ตรงนี้กันนะเออว่าว่าว่าขอ เออเทศบาลแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
เดี๋ยวร่วมด้วยช่วยกัน อย่างนี้ดีกว่า ผมไม่รู้ว่า มันเริ่มไปไป ไป ดีไหม
ลูกชายลูกชาย
รู้ว่าไงว่าไง
แล้วแต่
พี่ว่าไง เออ
ก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเออ
เออ
แล้วแล้วแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
ซื้ออะไรมั่ง
เออ
แล้วแต่สะดวกนะคะ
แล้วแต่สะดวก
อย่างนี้ ไม่รู้จะขาดเหลือไงค่อยว่ากันอีกที คือวันนี้เดี๋ยวผมมอบถุงยังชีพให้ตานะแล้วก็ของปลากระป๋องโหลเอ่อสิบโหลข้าวสิบถุงน้ำยี่สิบแพ็คแล้วก็ถุงยังชีพแล้วเงินให้ตาหมื่นบาท เออ หมื่นหมื่นนะนะหมื่นหนึ่งแล้ว
รับตังค์
นะ นะโอเคนะก็ไม่รู้จะช่วยอะไรนะนะก็ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอันนี้เบื้องต้นกันแล้วกันนะแล้วยังไงผู้นำ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูติดต่อไป
ติดต่อติดติดต่อเทศบาลด้วยนะเออนะโอเคนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะก็ก็ มีอะไรช่วยกันอ่ะไม่มีอะไรหรอกนะนะขาดเหลืออะไรก็บอกนะเพราะว่า ช่วงนี้ติดติดกันระวังหน่อยเพราะสามสี่เคสเลยไฟไหม้บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
นะ เดี๋ยวเผื่อปุ๊บปุ๊บเออเออของนี้ไม่แน่นะอย่าไปอย่าไปอย่าไปนั่นเลยมันมันอาจจะดีกับเรา วาดเขาไป
ฝากขอบคุณท่านรองผู้การไหมฮะ
ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะก็ช่วยช่วยกันยายนะก็ผมก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆอ่ะยายนะเข้าใจนะนะครับ ครับ
ขอบคุณท่านชาวบ้านด้วยนะ
ครับครับครับไม่ครับไม่มีอะไรมีอะไรก็ช่วยกันเนาะนะ